สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เรื่องหนี้นอกระบบ รัฐบาลเห็นปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานานและเป็นเรื่องใหญ่ ของคนไทยจำนวนมาก วันนี้เราจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ทำให้การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ ฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่คืนศักดิ์ศรีคืนความหวังและสร้างความมั่นคง ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนในวันนี้ เราได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการปกครอง ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน และฝ่ายตำรวจที่ช่วยกำกับดูแลบังคับใช้กฎหมายจะมาทำงานร่วมกันแก้ไขทั้งหนี้ และมีเรื่องของความสัมพันธ์ ในระดับชุมชนที่ละเอียดอ่อน นอกจากการแก้ไขหนี้แล้วรัฐบาลก็จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครัวเรือน จนขึ้นไปถึงระดับมหภาค ยกระดับความเป็นอยู่ ทำให้ไม่กลับไปเป็นภาระหนี้ล้นพ้นตัวอีก สำหรับผม หนี้นอกระบบ เป็น Modern World Slavery ครับเป็นการค้าทาสในยุคใหม่ ที่ได้พรากอิสรภาพความฝัน ไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ ปัญหานี้เรื้อรังและใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาได้โดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลางครับ ในวันนี้รัฐบาลจึงต้องบูรณาการหลายภาคส่วนที่เข้ามา ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการคลัง เพื่อไม่ให้ประชาชนกลับไปอยู่ในวงจรหนี้นอกระบบอีก ภาครัฐจะรับบทบาทเป็นตัวกลางสำคัญในการไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งหมด ดูแลทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้อย่างเป็นธรรม ตั้งแต่ต้นกระบวนการไปจนถึงปิดหนี้ การทำสัญญาที่หลายครั้งไม่เป็นธรรมไปตามกฎหมายมีดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมและกระบวนการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรง ต้องจัดให้ทำสัญญาที่เป็นธรรมและเป็นไปตามกฎหมาย พูดง่ายๆคือการแก้ปัญหาหนี้ระบบภาครัฐจะต้องทำงานร่วมกันหลายๆหน่วยงาน เพื่อทำให้ลูกหนี้ได้มีโอกาสหายใจมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตหาเงินมาปิดหนี้ให้ได้ ในความตั้งใจนี้ ผมได้สั่งการในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนให้ตำรวจและมหาดไทยไปทำการบ้านมาโดยทั้งสองหน่วยงานต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการให้ดีกว่าในอดีตที่แยกกันทำผู้ที่ชัดก็คือการหนี้นอกการแก้ไขหนี้นอกระบบจะต้องทำด้วยกันแบบ end to end ต้องมีมาตรการต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ประชาชนกลับเข้าสู่วงจรอีก และทั้งสองหน่วยงานจะต้องเข้าใจกระบวนการทำงานของกันและกัน ต้องทำให้กระบวนการทำต่าง เพื่อให้ประชาชนสามารถชดใช้หนี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่เบียดบังการใช้ชีวิตจนทำให้พี่น้องท้อถอย แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะระมัดระวังไม่สร้างภาวะอันตรายทางศีลธรรม หรือ moral hazard ในมาตรการการช่วยเหลือทั้งหมด การแก้ไขหนี้ในวันนี้คงไม่ใช่ยาปาฏิหาริย์ที่จะทำให้หนี้นอกระบบไม่เกิดขึ้นอีก แต่ผมมั่นใจว่าด้วยเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จะทำให้พี่น้องประชาชนที่มีรายได้ดีขึ้น จนไม่จำเป็นต้องก่อหนี้อีกในอนาคต และจะเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนรายเล็กรายย่อย สามารถเข้าถึงแหล่งทุนในระบบได้มากขึ้น นอกจากหนี้นอกระบบแล้ว ในวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมนี้ จะมีการแถลงเรื่องภาพรวมของหนี้แบบครบวงจร ซึ่งจะครอบคลุมทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบอีกครั้งหนึ่ง และผมจะทำให้โครงการนี้ช่วยปลดปล่อยพี่น้องประชาชนจากการเป็นทาสหนี้นอกระบบ ลืมชีวิตที่เคยลำบาก มีกำลังใจ มีแรงใจที่จะทำตามความฝัน นับจากบัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ